สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุมองสุบอนตอนนี้ก็มางานดองพี่น้องจ้า ตอนนี้นะลาสาวเฮาข้างทางล่างอ่ะบ่ฮู้ว่าห่อหยังอุกขลุกอยู่พี่น้องเอ้ย มาพ่อละบ่าวละบ่าวก็มาส่งบัตรเชิญ แต่ว่าข้าวน้ำเพิ่นบ่ได้กินพี่น้องเพิ่นยังบ่กินซีนบ่ กระเพาะขึ้น บางคนน่ะก็กินแล้วก็สิอืดพี่น้องเอ้ยซีนนี่เนาะ เปลี่ยนอีกแล้วจ้า อันนี้บรรยากาศในงานเด้อพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องบรรยากาศ คนก็สิหลาย
ซึ่งทุกท่านขึ้นมวลซืน
ประมาณนี้แหละจ้า พี่น้องจ้า โอ้แก้มแดงอ่องต่องอยู่พี่น้อง <laughs> อาเต้นให้เบิ่งดูจักบาท <laughs> เห็นบ่นะเฮ้ย
ไปแซ่ไปแซ่
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเด้อจ้า
สัวคราวก็ได้จากสองสัวโมง บอกตรงๆคิดหลายอายคิดน้ำเจ้า ไปเนาะลาโอเคเนาะน้องน้องมองเก่า นั่งตรงเจ้าเบา
ทางหน้ากำลังมาพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็กินแล้วแล้วจ้าพี่น้อง เป็นวิเศษเดออน <laughs> กระเป๋าบักใหญ่พวก ลูกสาวเดียว อันนี้คือเฮือนซานของเพิ่นพี่น้อง เฮือนของเจ้าสาวพี่น้องจ้า อันนั้นคือพ่อเจ้าสาวพี่น้องจ้านี่ย่างมานี่พี่น้องนี่ จะเป็นในงานพี่น้องจ้า นี่คือพ่อเจ้าสาวเด้อนี่ย่าง
เอาจัดไปอาจารย์คีย์บอร์ด ฮัลโหลฮัลโหล เอาเด้อเดียงดัง ลักสลาย โดยโดยจัดให้เด้อ ป้าทีมงานเจ้าบ่าวเป็นบ่เนี่ย โธ่ เอาพิเศษฝากให้ทั้งเจ้าภาพเด้อเพื่อทุกคนทุกคน มาหอดกระจวดรถ ขอโทษขออภัยถ้ากับมาหอด ไม่แน่จริงร้ายกว่าลิงนอคนร้ายกว่าลิงนอ
หากระมาบ่
คน นกพักผ่อนละมาพ่ออีเพนกับโซเกพระเดมันเท่าเห็นเขาแล้วต้องตัดประมงถึงทีไม่เมียเข้มมันคืออะไรไฟมันสื่นคนเพื่อนหัวไปหัวเพิ่มที่มายังเพิ่มตำนั้นวางสู
เสียงเราดีเนาะ
ง งานดอกไฟเมืองเลยเห็นเขาจับแขนเดินกับแฟนหลายคู่
อย่าไปอย่าไปอีก
เขาเขาชำเนียงหูดูแล้วไต่ทางน้ำตาพังไหลรวง งานดอกไฟปีนี้ เขามาอยากได้แฟนมาควงเขาไม่รักไม่ห่วงมาจีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามี เมีย ขอขอบใจมาไล่นำใจเด้อ ล่องเครื่องล่องเครื่อง ยังมาท่านออกปันใด พี่กายไอ้ไข่เสือพี่กายไอ้ไข่เสือกับผ้าถุงฝากลงสำตองแถมกระป๋องและสีสวยดอกฟ้าปีหน้ายังทำงานซื้อหมดตา เอาบ่เอ่ย
เออ อ้ายตื่นนะพี่น้องเฮ้ยมีแต่ผู้งามๆมาเลย
มาแต่ดองตัวนั้นแล้วก็มานี่เลย เออ
สองงานแล้ว
ถ้าลอกถ้าภาคมาผู้ชาย
เออถ้าพังบักผู้ชายก่อนหยุดหยุดหยุด
เอาช่วงนี้ประสานต่อนำ เรียมเคือน สายน้ำสันสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นไอ้บ่มา เช็ดน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็นง่าย บาดอะไรใจทอ เอาจวดอาจารย์จวด
เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวพี่น้องจะไปขึ้นเฮือนหย่าบ่นี่เหรอ
มาเจอ น้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาไอให้เห็น ล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นสนามสาแสงตะวันสวยงามเด่นใจน้องร้อนสวงหนุ่มเมืองดำน้ำไอ้ทำให้ช้ำดวงเดียไอ้นั้นไปแค่แค่สมัยอื่นมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งยวงน้ำตาสาวนาริลวงไอ้ไม่ห่วงสาวขันละเปล่าไม่ห่วง สาวเพื่อนลำปาง แน่พี่จ๋า ขัดกองละขัดกองแล้วได้หรือถึงใจไอ้บ่เฉลยหนุ่มเนื้อหรือบ่าวเมืองเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสนแลนฮักเดียวนั้นก็คือไอ้นั่งจำใจเพื่อรอคอยคุณละแต่เช้ายันบ่ายสุดทั้งเธอเส้นบันได้จนเจ้าทุกกำแรงเสาไอ้โทเขามามาใจอ่อนละคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนละคุณพี่ไปใส่นักแต่นักแต่เรียนอยู่น้ำปอยอยู่น้ำไปสายตาสนแลนฮักเดียวนั้นก็คือไอ้นั่งจำกำแรงเสาไอ้โทเขามามาใจอ่อนละคุณพี่
มาเบิ่งทางครัวพี่น้องทางครัวเจ้าสาวพี่น้องจ๋า ตอนนี้กำลังย่างพี่น้องกำลังย่างไปเบิ่ง แม่เจ้าสาวกับสิพายกับเป้านักแน่เมื่อนี้พี่น้องเอ้ย พี่คุณอาฮะเดี๋ยวมาแต่ว่าเดี๋ยวมาจักนี่เนาะ อันนี้ควายเอาดีๆได้ ย่อหัวปิดแล้วเนาะเมื่อนี้ ป้าพี่น้องเอ้ยทางนี้คือทางครัวเด้อพี่น้องเด้อ สารวนคนครัวกันอยู่พี่น้องจ๋า นี่เนาะจ้าแม่ลูกสามแม่ลูกสี่เพิ่นเฮ็ดหยังนอนน่ะเนาะ ยกเขา หัวมึงปิ่นแล้วเนาะเฮ้ย หัวปิ่นแล้วเนาะ
ไปนั่งกระดกคือตอนเป็นเด็กน้อย น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปเดิน เดินเรียงเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันสิมาเฮ็ดให้ฮักเฮาเสียหลักคันว่าเฮาฮู้จักรักกันคือมือเก่า น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปเดิน เดินเรียงดังเดินเรีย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 งดังเดินเรีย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 งดังอายุทั้งน้องอยู่ตลาง เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนาง ไอเดียงเด้อน้องเดียงเด้อเฮาเดียงดังมันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทังมันทังมันทัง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 ตอนเฮาเด้อเดียงดัง
ซุมเฮากินอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ยังแต่เจเจเพิ่นนี่แหละนี่ไปสองงานแล้วว่าซั่น สองงานซ้อนงานภายในอยู่พุ่นน่ะ เออ มีแต่ผู้หน้าขาวๆใสๆออล่า อังในนี่หน้าเฮาเขียวกว่าหมู่ <laughs> ยอมรับเลยว่าหน้าเขียว
จะคราวนี้บอก ถ้าบอกคือต่อ ผู้บ่าวคนนั้น ให้เจ้าหายเศร้า เพียงให้ผ่านพ้นวัน แล้วกลับไปหาคนนั้นเขาคงไม่ว่า อะไร อย่าเลยนวลน้อง อย่าร้องไปเลยน้องเจ้า เริ่มใหม่เถอะนะ น้องเยากลับไปเว้า ให้เขาเข้าใจ เริ่มใหม่เถอะน้องอย่าร้องไปเลยสามวัย ขันเข้าป่าเข้าไหล เอาคนผู้ให้ไปพิจารณา เชื่อ เฮ้ยเฮ้ย เปลี่ยนเป็นนักร้องยิ่งเข้ามาเนี่ย
กอดหมอนข้างมันต่างก็นอนก็ได้ สุดใจละอายได้นอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหน้า ไอ้ไม่ละเลือนบ่อยากเตือนคือจังมีความสุขหลายคิดพ่อนะไอ้ใจยามน้องนี่นอนกอดแต่หมอนเอาแขนตัวแขนตัวอายคิดออดตอนยามนอนอยากเอาแขนกายชายเอ้ยชายอยากกอดไอ้ไม่อยากกอดหมอนอยากกอดไอ้ไม่อยากกอดหมอน ปานใดน้องอายสิขอแล้วอายสิตั้งถ้าแรงๆน้องตะแคงได้แต่หำวอนขันมากอายมือได้แม่สิแฮวอนวอนเสียงสลอโอ้ยโอว่าโอเคนออายเอ้ยอายอย่าลายอย่าให้ทะโดนพอสิ้นฝนจะขับหน้าหนาวเลยเนาะ ขันมากอายสมใจให้น้องนี่รอทุกคืนน้องนี่เนาะอานอนก็แต่มอนน้องนี่เนาะอานอนก็แต่มอน ขอบใจเด้อใจเด้อ ปานใดน้องไอ้สิขอแล้วไอ้สิตั้งถ้าแรงๆน้องตะแคงได้แต่หำพอนกันมากอายมือได้แม่สิแฮวอนวอนเสียงสลอโอ้ยโอว่าโอเคนอไอ้อายอย่าลายอย่าให้ทะดุนพอสิ้นฝนจะขับหน้าหนาวเลยเนาะขันมากอายสนใจให้น้องนี่ลอ
คิดว่าแก้วแตกซะดอกกำลังตกใจ มาแล้วเราก็จะเปิดเบียร์ไปเอาตีนเห็ดเลย <laughs> จนตกใจเพิ่นพี่น้องเลย ผัวเดียวเมียเดียวบ่ เจ้าสาวก็งามงามพี่น้องเอ้ย เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้อยู่ดี